ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองตานา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขต 1 โรงเรียนบ้านหนองตานา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านหนองตานา ตำบลโคกใหญ่ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 63 คน บริหารงานโดยนางรัชนู ภาชื่น ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน โรงเรียนบ้านหนองตานา มีวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้รูปแบบ SEART Model เป็นแนวคิดที่ใช้ในการพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองตานา ให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน เป็นแนวทางในการยกระดับคุณภาพการศึกษาแม้ในบริบทที่มีข้อจำกัด นำมาพัฒนาองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมกระบวนการ PDCA Plan Do Check Act โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ S. Hierarchy มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มุ่งเน้นการส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น มัคคุเทศก์น้อยสองภาษา ให้นักเรียนได้มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวที่ไดโนวอเตอร์พาร์ค หาดโนนยาว มีการปูพื้นฐานในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ส่งเสริมให้คณะครูอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจัดทำแผนปฏิบัติการ แบบมีส่วนร่วมจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียนให้น่าดู น่าอยู่และน่าเรียนและมีความปลอดภัย E. Engagement ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน บ้านหนองตานา บ้านท่าเรือและบ้านโคกน้อยในการระดมทุนจ้างครูอัตราจ้าง ได้งบประมาณ 300,000 บาท งบประมาณในการติดตั้งกล้องวงจรปิด 10,000 บาท และสนับสนุนด้านอื่น ๆ อย่างต่อเนื่องด้วยดีเสมอมา A. Active Learning การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning คณะครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงผ่านโครงงานอาชีพ ส่งเสริมทักษะ การคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา และการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากกว่าการท่องจำ R. Reflection สะท้อนผล ตรวจสอบ วิเคราะห์ข้อมูล ผ่านกระบวนการ PLC จัดทำวิจัยในชั้นเรียน นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ปรับปรุงวิธีการสอน หาความรู้เข้ารับการอบรมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง T. Teamwork and Transformation ผู้บริหาร คณะครู ร่วมกันทำงานเป็นทีม ประชุม หารือเพื่อหาทางออกร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปรับปรุง พัฒนา การจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความสามารถ มีการนิเทศอย่างเป็นระบบ สม่ำเสมอและต่อเนื่อง Soft Power ของโรงเรียนบ้านหนองตานา 1. คีตมวยไทย 2. มัคคุเทศก์น้อยสอนภาษา
Hello. Is pan is what you cover in.
ผลจากการนำวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้รูปแบบ HEART Model จนประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ด้านสถานศึกษา ด้านครูผู้สอน ด้านนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองตานาจะมุ่งมั่นพัฒนาอย่างเต็มที่ ทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อให้ลูกๆนักเรียนอ่านออก เขียนได้ สมกับคำกล่าวที่ว่า เด็กหนองบัวลำภู1เป็นคนชาญฉลาด ขอขอบคุณค่ะ